อ่ะ แล้วเราก็กลับมาพบกับอีฟหลังจากที่เราหลบหนีแมรี่พ้นแล้วนะครับ และกูคิดว่าถ้าเกิดกูออกไปอีกกูก็คงได้เจอกับแม่งแน่ๆเลย เพราะงั้น เตรียมตัว ให้ดี เราจะเจอกับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ RO นี้แล้ว นั่นคือเซอร์ไพรส์ แต่ก่อนอื่นกูขอตักน้ำก่อน มึงยังไม่ออกมาใช่ไหม ดีมาก เอ๊ะ ข้างล่างมันมี map ที่ต้นไม้เน่านี่ รดน้ำต้นไม้ดีไหม รดได้ไหม ไม่ได้ ทิวลิป นี่เปล่า ว่าเธอเอ็ด ดอกไม้บานสวยจัง ไม่ใช่ Gallery key จะจบแล้ว วิ่งหนีออกไปที่แกลเลอรี่ได้ไหม กูได้กุญแจแกลเลอรี่มาแล้ว อ๋อไม่ใช่ เป็นกุญแจ สีเคยอน ขอกู save ก่อนแล้วกัน แล้วตอนนี้กูก็กลัวแมรี่ชิบหายเลยเนี่ย ตื้อตืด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 มีทั้งกู มีทั้ง อีฟ และมีแมรี่ และมีตุ๊กตา ไอตัวเยียเดียน่ารักสุดแล้วตุ๊กตาเนี่ย Pandora Box Levet อ๋อเข้าได้แล้ว มันคือกล่องเดียวที่กูเปิดได้แล้วแหละ เปิดเถอะ โอ้ my god มันมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้วย The Little Mirror มันเป็นของตุ๊กตาเฮียนี้เปล่า วะ Fits right in your hand. What might this do? I don't fucking know. Down to gallery. Butterfly Park. นี่คือตัว Butterfly ที่มันมาแถมหรือ มึงจะไปไหน มึงคุยกับกูกันดิ ไอ้สัตว์กูแค่อยากจะคุยกับมึง เดี๋ยว กูเอากระจกส่องหน้ามึงไม่ได้เหรอ แปลกจัง กระจกเล็กๆ ทำอะไรได้มั่ง Oh my god Oh my god มีคนเอาผ้าพันคอไปเกี่ยวต้นไม้ เฮ้ย มี heart symbol มีรูปหัวใจ สีเหลือง กูไม่ชอบเลย นี่อะไรเนี่ย Warm sunlight Put down mirror <gasps> Logic สัตว์ Oh my god <laughs> เผาน้ำแข็งได้ด้วย เจ๋งว่ะ Talk to Gary Shit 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 <laughs> กูไม่ได้ตั้งใจจะพูด shit นะ อยู่ดีๆมันก็พูดเอง <laughs> แบบ เวลา moment นี่กูกลัวมากๆ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มา สวิตช์ไหน สตาร์ท เริ่มที่ heart ไปที่ดวงตา ไปที่ moon ไปที่ sun ไปที่ โห กูต้องจำให้หมดเหรอวะ อะ หัวใจ ดวงตา ดวงจันทร์ อย่าดังกว่าเดิมดิ ขอร้อง พระอาทิตย์อยู่นี่ ดวงตาอยู่นี่ บ้านคน สไปรัลอันที่ข้างล่าง คนตายอยู่นี่ แอปเปิลอยู่นี่ กูจะจำได้หมดไหมวะสัตว์ ฮะ อ่ะ หัวใจ ข้างบน ดวงตาทางซ้าย พระจันทร์อยู่ไหนวะ สไปรัลอยู่ข้างล่าง โอเค รู้ แอปเปิลอยู่ขวา ดาวกับจันทร์ บ่อน้ำอยู่ละ ดวงดาวกับพระจันทร์อยู่หนใด เป็นเซเลอร์มูน ไปแล้ว อิฟ ไอตรงนี้มันมีอะไร ไม่มี ผลแอปเปิลอยู่นี่ Woo! What the fuck? What the fuck was that? <laughs> มีอะไรแห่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 แล้วก็วิ่งผ่านกูไป เหี้ยมาก คำใบ้มันอยู่ในนี้ป่าวะ ตรงนี้อะไรอ่ะ หน้าต่างเหรอ ฮะ สไปรัลอยู่นี่รู้แล้ว แล้วไอเนี่ย ถ้ากูกดสวิตช์เมื่อกี้ผิด กูจะเป็นอะไรไหม ไม่รู้ลองดูละช่างแม่ง เริ่มที่หัวใจ เริ่ม พระจันทร์ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ เอ๊ะ Damn it เอ๊ะ Damn it แม่งเสียกุหลาบอีกแล้วสัตว์ ดวงจันทร์ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นั้น ไม่ใช่นี้ด้วย นี่มั้ง โอ้ย ให้โอกาสกูหน่อยเออ ดวงจันทร์อยู่ไหนอะ Cannot see a moon damn it ตรงกลางไม่มีอะไร แล้วทางเข้ามันหายไปไหนวะ Fuck damn ไม่มีดวงจันทร์ในนี้ ดวงจันทร์ มีกรรไกรลอยผ่านหน้ากูไป <laughs> Fuck logic ครับ Fuck logic Spiral อยู่นี่ ดวงจันทร์กับดวงดาว เข้าไปสิ Nothing here มีหอก มีหอกลอยไปด้วย เดี๋ยวนะ บนเป็นหัวใจ ซ้ายบนเป็นพระอาทิตย์ ทางซ้ายเป็นตา ซ้ายล่างเป็นอะไร ล่างเป็นสไปรัล ขวาล่างเป็นอะไร ขวาเป็นผลไม้ ขวาบนเป็นน้ำ What the fuck? Fuck ก็ไม่มีแล้วนะ ทำไมอ่ะ ไม่มีดาวด้วย ดวงจันทร์กับดาวไปไหนวะ กู reset เลือดกูก่อน มันเป็น ผมขอโทษนะครับที่ ทำให้ท่านผู้ชมแบบว่ามึนงงกับผมไปด้วยคือ กูเวลากูคิดอะไรพวกนี้กูรู้สึกกูคิดมาก ในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะทำยังไงต่อดีแต่แม่งอู้ดอกไม้ นะกูทำได้แต่ชื่นชม ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆแล้วกัน ดอกไม้สวยจังเลย มึงวาดสวยสัตว์ไอ้เหี้ย ผู้มีคนผูกคอด้วยสวยจังเลย อะไรของมึงวะแกลี่ไม่เห็นมึงก็ไม่ต้องพูดดิ โอ้ หัวใจสวยจัง มันดูเป็นหัวใจมากเลย โอ้มีงูด้วย อะไรของมึงวะ Fuck you ฮึ แกลเลอรี่ ไม่เห็นมีดาวเลย ไม่เห็นมีพระจันทร์ด้วย ไม่ใช่ The box is empty. Gary and me and Mary and fuck. So what the fuck is going on here? Tell me. Tell me. Storybook. Star Symbol โอเค เจอแล้ว ที่เหลือกูต้องหาพระจันทร์ตรงนี้ปะ กูต้องหาให้เจอก่อนมันถึงจะยอมให้กูกดหรือเปล่า Fuck this shit ไปแล้ว ตืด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 กรรไกรบินเร็ว หัวใจ ลูกตา พระจันทร์ ทำไม Come on damn it On No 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 ไม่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 หาคุณปาก There's a cat drawn on the back มันดวงจันทร์ตรงไหนวะ It's a cat. It's a fucking cat. มันมีหน้าแมวอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อมันมีแมวอยู่ตรงกลางเว้ย ถ้างั้น อาทิตย์ ดาว สไปรัล มันจับเวลากูใช่ไหม เบอร์รี่ และแมว plastic key กูว่าแมรี่มันต้องเริ่มมาแน่ๆแล้วเนี่ย มาเสร็จ มาสิ มาเลย กูไม่ได้ท้านะ เปิดไม่ได้อยู่ดี fuck you ดึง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  โอ้นี่คือกล่องของเล่นเหรอ มันดูใหญ่นะ แต่ยังไงก็ตาม มันบอกว่ามันมีกุญแจอยู่ในนี้นี่ ฉันไม่เห็นมันเลย มันมีกุญแจจริงๆเหรอ ฉันสงสัย Holy shit no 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 ไม่อยากเห็น ไม่อยากเห็น มีแมวกำลังเอาอะไรอยู่ข้างบนอยู่ด้วย ฉันไม่มีกุหลาบแดงและแกลลี่ก็ไม่อยู่ที่นี่ด้วย Fuck No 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 เอาจุด save ให้กูก่อนได้ไหม กูขอ pause video ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อกัน part ต่อไป